ใครหาที่บริเวณแถวไทรน้อยบ้างครับ แปลงเล็กๆ เริ่มต้น 150 ตารางวา ตารางวาละ 5,900 เอาแบบ feel หนองจอก สังเกตลมคุณผู้ชม คือเน้นโล่งๆอ่ะ เน้นโปร่ง เน้นสบายครับ ดูลมดิ มีคลองน้ำ มีทุ่งนา นะครับ ทำเป็นบ้านสวนแบบเนี้ยเหมาะ น้ำไฟครบ ถนนหน้าโครงการเป็นถนนคอนกรีต แบบเนี้ย สดมีผ่อนมีครับผม แต่เริ่มต้นที่ 150 ตารางวา แปลงนี้พิกัดอยู่ที่อำเภอไทรน้อยครับผม จังหวัดนนทบุรีนะ สวัสดีสุภาพบุรุษหน้าตาดี แล้วก็สวัสดีสุภาพสตรีหน้าตาสวยที่ชมคลิปนี้ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ ผมยศเหยี่ยวที่ดินครับผม วันนี้ก็จะพามาชมแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงบรรยากาศถือว่าธรรมชาติเลย แล้วก็ใกล้ๆกรุงเทพใครแบบอยากจะคิดจะสร้างบ้านพัก หรือเป็น warehouse ทำโกดังอะไรเล็กๆน้อยๆ หรือว่าแบบพร้อมบ้านสวนเล็กๆ อันเนี้ยเหมาะมากครับผม คือ feel มันเป็นแบบหนองจอกเลยนะคุณผู้ชม feel หนองจอกเลยนะ แล้วก็เดินทางสะดวกมากบิ๊กซีไทรน้อยนะบิ๊กซีไทรน้อยที่ว่าตรงข้ามกับปั๊มปตท.ประมาณสัก 6 กิโลเมตรได้ครับผมอบต.ไทรน้อยประมาณ 10 ตรงนี้พิกัดใกล้ๆมันจะอยู่ใกล้ๆกับวัดไทรใหญ่นะ ห่างไปประมาณสัก 4 กิโล ตลาดน้ำไทรน้อยที่ติดวัดไทรใหญ่ครับผม ถ้าท่านใดจับพิกัดมาลองจับพิกัดคร่าวๆมาตรงนั้นนะ แต่ถ้าอยากจะมาชมนะสนใจนะครับ รบกวนโทรล่วงหน้าก่อนนะ โทรมาที่เบอร์ 0805635394 หรือว่า 0929799145 ครับ รบกวนแจ้งล่วงหน้าสัก1วันครับผม จะได้มีทีมงานเตรียมไว้เพื่อมารับท่าน แล้วก็มาให้ข้อมูลที่มันชัดเจนตรงไปตรงมาบางท่านเดินทางมาเอง ติดปัญหาหลงมันอธิบายทางคำพูดมันอาจจะลำบากนิดนึงนะครับผมแต่บางคนก็มาที่แปลงแล้วรู้สึกว่าถ้าอยากได้ข้อมูลครบถ้วนชัดเจนจัดไปครับ นี่เลยนะ ตรงเนี้ยก็คือหน้าโครงการนะ หน้าโครงการมันจะติดกับถนนคอนกรีต เห็นปะข้างในก็จะแบ่งเป็นถนนสาธารณะเรียบร้อยความกว้าง 6 เมตรไปเราเดินไปดูเลยครับผมตั้งแต่หน้าโครงการไปจนถึงด้านหลัง อันเนี้ยแปลงผ่อนจะมี เป็นแบ่งโซนและแปลงสดจะมีเป็นแบ่งโซน โซนนี้คือโซน A ครับผม เห็นไหมเดี๋ยวดูป้ายครับนะ ตรงเนี้ยจุดเนี้ย คือโซน A เห็นปะ A1 172 ตารางวา ถ้าโซน A นะ ถ้าโซน A คือฝั่งนี้นะ จะเป็นโซนผ่อน และโซน B จะเป็นโซนสด คือฝั่งทางด้านตรงกันข้าม ที่ติดกับบ้าน ฝั่งนี้ก็คือเป็นโซน B เป็นแปลงสดตารางวาละ 5,900 ผ่อนตารางวาละ 7,000 นะ จะแบ่งเป็น2โซนครับผม แปลงสด กับแปลงผ่อนเริ่มต้นที่ 150 ตารางวาเหมือนกันหมดเลยครับนะ แต่แปลงผ่อนเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้150 วาได้ 200 วาได้ 300 วา 400 วา 1 ไร่เลือกได้หมดเลยนะครับผม เงื่อนไขของการผ่อนเนี่ยผมแนะนำนะ ให้ดาวอยู่ที่แสน อย่างน้อยเลย150,000 อย่างน้อย150,000นะครับเพราะว่ายอดดาวถ้ายิ่งเยอะอย่างที่รู้กันยอดผ่อนต่อเดือนจะยิ่งน้อยลงนะถ้าเราลองคูณไปเนี่ยแปลงผ่อน150 วามันก็ วาละ 7,000 แปลงผ่อนใช่ไหมมันก็ประมาณ 1,050,000 ป่ะ ถ้าเราผ่อนสัก ถ้าเราดาวสัก100,000มันก็จะตกอยู่ที่20,000 กว่าหมื่นปลายป่ะ ถ้าผ่อนเยอะๆเลยอ่ะ ถ้าผ่อนต่อเดือนมันจะเยอะไงแต่ถ้าดาวเยอะผ่อนต่อเดือนมันจะน้อยอันนี้แนะนำกว่าแนะนำสักถ้าไหว ดาว 300,000 200,000 400,000อย่างเงี้ยโอเคเลยยอดผ่อนต่อเดือนมันก็จะได้ซอฟลงนะผ่อนได้48งวดครับผม หรือว่าใครมีรายละเอียดเงื่อนไขอะไรถ้าทางโครงการสามารถช่วยได้แนะนำให้มาคุยกันเพื่อหาข้อต่อหาข้อยุติหาข้อเจรจาให้มันอยู่ตรงกลางกันได้ก็จะโอเคครับผมถ้าท่านใดมีเงื่อนไขเอ้ยฉันอยากจะผ่อน ครึ่งหนึ่งได้ไหม ซื้อสดครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วแต่ครับผมนะเราลองมาคุยกันจะได้ชัดเจนกว่าเนาะอันนี้จะเป็นไปบริเวณแปลงสดนะแปลงนี้200ตารางวาเขาถมไว้เองเรียบร้อยแล้วนะคือต้องบอกเลยว่าข้อเสียอย่างแรกคือมันเป็นที่นาเก่านะมันเป็นที่นาเก่าเพราะฉะนั้นระดับเดิมก็คือระดับนาเนี่ยแหละครับเนี่ย ท่านผู้ซื้อจะต้องมาถมเองนะแต่ว่าถมไม่แพงนะครับอย่าง200วานี้ก็ถมประมาณสัก160,000ถ้า1ไร่ ก็ประมาณ300,000 กว่าๆความลึกประมาณสักถมไปเลยเผื่อนะ1เมตรนะครับผมนะ1เมตร200วา160,000เนาะประมาณนี้ คลองเห็นไหมที่ติดบ้านเนี่ยจะเป็นคลองสาธารณะนะ เราสามารถใช้ประโยชน์ได้นะสำหรับแปลงสดนะ มันมีคลองสาธารณะอยู่ถ้าท่านใดแบบ ซื้อ200ใช่ไหม ก็ดูดน้ำมาทำการเกษตรอาจจะมีบ่อเล็กๆทำเป็นบ้านสวนน้ำวนไปเลย ก็ตอบโจทย์นะครับผมฟิลข้างหลังก็จะค่อนข้างโล่งกว่านี้แล้วก็จะเป็นทุ่งนารอบกว่านี้อันนี้จะเป็นช่วงต้นเนาะ เดินทางสะดวกครับผมมันจะเป็นถนนคอนกรีตทั้งหมดเลย นะจะเป็นถนนคอนกรีตถนนลาดยางทั้งหมดเลยนะเดินทางค่อนข้างดีค่อนข้างสะดวกมากเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนส4จ 100% ครับเรื่อง ปัญหาไม่มีติดอะไรแน่นอนเพราะว่าเป็นโฉนดขั้นสุดแล้วนะซื้อขายโอนได้ 100% ย้ำอีกครั้งนะถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาชมได้แต่ขอให้นัดล่วงหน้าสัก1วันนะครับผมนะโทรมาได้เลยที่เบอร์ 080 563 5394 หรือว่า 092 979 9145 ก็ได้ครับผม ใครอยากหาแบบแถวระแวกกรุงเทพปริมณฑลนะที่ดินใกล้ๆกรุงเทพเลยนะเอาแบบใกล้ๆเซ็นทรัลเวสเกตนะประมาณสัก28กิโล อันเนี้ยตอบโจทย์เลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณมากครับที่ดูจนจบนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าใครกดแชร์แล้วถ้าใครกดติดตามแล้วไม่ต้องกดแล้วนะครับกดทีเดียวพอ เดี๋ยวผมจะเอาแปลงสวยๆแปลงดีๆเอาแบบคุ้มค่าคุ้มราคาดีกว่านะมาเสิร์ฟให้อีกเพียบเลยสำหรับ FC ช่องเหยี่ยวที่ดินครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โอ้ แดดร้อน